เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้หวั่นไหวต่อกระแสที่เข้ามาโจมตีเพราะคนที่โจมตีส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่เป็นปรปักษ์กันอยู่แล้วนั่นเองเพราะเขาก็ชื่นชม
เออ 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 คือถ้า ครับ
แล้วก็สร้างกระแสกันในกลุ่มพวกเขาว่า
อืม
กระแสของพรรคส้มเนี่ยลดลงลดลง
ครับ
นะก็ถูกไงก็
อืม
กระแสมันก็ลดลงในพวกเขาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มันก็คือมันก็ไม่มีอยู่แล้วแหละนะ
ครับ คือถ้าให้พูดง่ายๆคือก็ไม่ได้เลือกพรรคประชาชนอยู่แล้วถูกไหมอาจารย์
ถูกนะ
คนที่วิจารณ์ถ้าให้ผมสรุป
คนที่วิจารณ์เนี่ยไม่ได้เลือกอยู่แล้ว
เอ่
นะ
แม้ว่าอาจจะมีมันอาจจะมีบ้างตามค่าเฉลี่ยนิดหน่อยนะอาจารย์เนาะแต่ภาพรวมๆเนี่ยก็คือไม่กระทบนะอาจารย์เนาะ
ครับ ภาครวมๆเนี่ยผมคิดว่าไม่กระทบนะ
ครับ อืมๆ
แล้วก็ สถานการณ์เนี่ย เราจะดูชัดอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ เดือนกันยาท่านนิด้าโพลสำรวจหรือไม่ก็
ครับ อ้อ
การเลือกตั้ง
<coughs>
ที่จะเกิดขึ้นปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าก็แล้วแต่ไอ้นั้นก็จะเป็นตัวบอกอีกทีหนึ่งแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เท่าที่ผมดูแนวโน้มเนี่ยก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะได้รับผลกระทบอะไรมากเพราะในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
ครับ
มันก็ไม่บวกไม่ลบ
อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันเขาก็มีผลงาน ออกมาโชว์ให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆ
ครับ
นะอย่างกรณีอะไรนะงบประมาณ
อืมอืมๆๆ
ก่อสร้าง สำนัก หน่วยงานราชการต่างๆนะ
ครับผลงานยังตรึงเอาไว้อา
ใช่อย่างเช่นล่าสุดเนี่ย
ครับ
มันดังมากเลยนะ
อืม
ที่สร้างคฤหาสน์ให้กับบรรดานายพล
อ๋อ อ๋อครับๆครับครับ
ตำรวจ7คนน่ะใช่ไหมทำเป็นศูนย์บัญชาการอะไรของเขาอะนะ7หลังอะ
เออๆ ครับ
ผบ.ทบ.เอ้ยผบ.ตร.
อืม อืม
นะแล้วก็รองอีก6คน
ครับ
นะ90 ล้านเนี่ยโดนตัดไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ โอ้ๆๆก็เขาก็ยังมีผลงานของเขานะอาจารย์อะถามให้แฟนรายการเนาะแฟนรายการถามมานะครับคุณ
นะ
JRSJP ถามเข้ามาผมเลยถามอาจารย์ต่อให้นะอ่ะคุณผู้ชมสักช่วงประมาณ10นาที15นาทีสุดท้ายนะอาจารย์ ผมเห็นข่าวชิ้นหนึ่งแล้วก็พยายามมาผนวกติดกันแล้วก็อยากได้ข้อวิเคราะห์จากอาจารย์เนาะมันเป็นข่าวที่ทางกองทัพภาคที่2
ครับ
เขาเปิดขอรับการสนับสนุนนะครับรั้วลวดหนามหีบเพลงในการป้องกันชายแดนไทยและกัมพูชาเนาะก็โพสต์ไปผมเข้าใจว่าเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เสียงเนี่ยแตกเป็นสองเสียงหนึ่งคือตั้งคำถามว่า
อืม ครับ อืมอืม
งบประมาณไม่มีเหรอ
อืม
ทำไมกองทัพต้องมาโพสต์หาของแบบนี้เองประชาชนแบบเราเนี่ยสามารถหาซื้อแบบนี้แล้วเอาไปให้กองทัพได้จริงๆเหรอนะครับหนึ่งคือตั้งคำถามไปยังกองทัพนะอาจารย์อีกอันนึงเขาก็ตั้งคำถามว่าช่วยได้เหมือนกัน
ครับ
ในการที่จะช่วยป้องกันประเทศนะครับอะไรต่างๆนานาแล้วก็มีข่าวอัปเดตเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาคุณภูมิธรรมบอกว่าการขอสนับสนุนรั้วลวดหนามหีบเพลงเนี่ยนะอาจารย์กองทัพไม่ได้ติดต่อมายังรัฐบาลโดยตรงนะครับแต่เอาไปโพสต์นะครับคุณภูมิธรรมเลยบอกว่าก่อนที่จะโพสต์น่าจะมาปรึกษากันก่อน
อืม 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 อืม
ผมจะถามและให้อาจารย์วิเคราะห์ว่านี่คือการขบเหลี่ยมกันทางการเมืองหรือว่าการทำงานระหว่างกองทัพกับรัฐบาลเพื่อไทยไหมอาจารย์
นี่เรื่องน่าสนใจนะก็
ครับ
คือบรรดาการวัสดุอะไรต่างๆที่หน่วยงานราชการใช้เนี่ย
ครับ อืม
การที่จะเอาวัสดุไปซื้อวัสดุอะไรเนี่ย
ครับ
มันก็มีขั้นตอนนะ
อืม
ขั้นตอนในการอนุมัติการสั่งซื้อ
ครับ
ขั้นตอนพัสดุ
อืม
แต่ว่าที่จริงเนี่ย
ครับ
ในกรณีกองทัพเนี่ย
อืม
มันก็สามารถที่จะถ้าอะไรเป็นเรื่องฉุกเฉินเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยๆมันก็จะมีงบราชการลับ
อืม
ที่จะสามารถที่จะดำเนินการได้ทันที
อืมอืม
นะอันนี้คือหมายความว่า โดย ศักยภาพถามว่ากองทัพ สามารถซื้อสิ่งของเหล่านี้ได้ไหมภายใต้งบประมาณที่มีอยู่
ครับ อืม
ซื้อได้นะไม่ต้องขอรัฐบาลด้วยซ้ำไป
ครับ
นะก็สามารถซื้อได้
อืม
นะเพียงแต่ว่ามันก็จะต้อง อาจจะมีถ้าเป็นงบปกติก็มีขั้นตอนบ้างแต่ว่าถ้าเป็นงบลับก็ไม่ต้องมีขั้นตอนแล้วก็กองทัพบกก็มีงบลับ
ครับ อา อา
จำนวนไม่น้อยอยู่แล้ว
ครับ
นะ ก็สามารถจัดสรรได้
อืม
นะ อันที่สอง การโพสต์ลงสาธารณะเนี่ยก็แน่นอนว่า คือการโพสต์ลงเนี่ยมันจะได้รับการตอบสนองทันทีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของประชาชนเนี่ย
ครับ อา
ก็รู้สึกเป็นใจให้กับทางกองทัพภาคที่2เนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อกองทัพภาคที่2กำลังเป็นที่นิยมอยู่เนี่ยการโพสต์ขออะไรปั๊บเนี่ย
ครับ
ก็คงจะได้รับการตอบสนองในทันทีทันใดคือเร็วกว่าที่จะไปซื้อเอง
อืม อืม
นะเดี๋ยวก็มีคนขนมาให้เลย
เออ
นะมันก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลย
ครับ
นะอันนี้เขาก็อาจจะมองในมุมนั้นก็ได้
เออ ครับ
นะว่าถ้าขอบริจาคประชาชนเนี่ย
อา
หนึ่งก็ไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรให้มันยุ่งยาก
ครับ
สองก็คือของมันก็ได้ทันที
อืม
นะ อันที่สามถ้าเราดูเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยถ้ามองในแง่ของรัฐบาลกับกองทัพเนี่ย
ครับ อืม
อันนี้ผมคิดว่ามันก็ทำให้รัฐบาลเนี่ยดูไม่ดี
อืม
นะดูไม่ดีเพราะกองทัพโพสต์มาเนี่ยก็แปลว่ารัฐบาลไม่มีเงินให้กองทัพเหรอ
อืม อืม
นะไม่สนับสนุนกองทัพเหรอ
ครับ
นะมันก็ทำให้คุณภูมิธรรมเนี่ยรู้สึกอาจจะหงุดหงิด
เออ
นะพอสมควรในเรื่องนี้นะครับ
ครับ อืมๆ
แล้วก็มันยิ่งทำให้ ภาพของรัฐบาลซึ่งก็ไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยต่อการแก้ปัญหาชายแดนเนี่ยมันก็ยิ่งไม่ดีหนัก
ครับ อา
ลงไปอีก
ครับ
นะพอเจอกรณีนี้ขึ้นมานะ
อ๋อ มีเสียงคุณภูมิธรรมนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมทิ้งคำถามหนักๆไว้ให้อาจารย์นะว่า กองทัพนะผมพยายามถามแบบนี้ผมกลัวทัวร์ลงนะวางงานรัฐบาลไหมผมจะถามอาจารย์แบบนี้นะอาจารย์คิดไว้ก่อนแล้วค่อยตอบนะคือหมายความว่ามันเป็นข้อวิเคราะห์กันในสังคมนะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาฟังอาจารย์วิเคราะห์พร้อมๆกันไปฟังเสียงคุณภูมิธรรมที่นักข่าวไปถามว่ากองทัพภาคที่2เนี่ยเขาเปิดรับบริจาคเนี่ยมองยังไงนะครับแต่ผมอัปเดตนิดเดียวคือกองทัพนะครับปิดรับบริจาคไปแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะไปฟังเสียงคุณภูมิธรรมก่อนครับ
ครับ
เรียนทำความเข้าใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ จริงๆในกระบวนการถ้าหากว่าคิดว่าไม่พอเนี่ยสามารถแจ้งมาที่กองทัพ ทางผู้บัญชาการฐานบกได้ทางกองทัพบกได้ แล้วสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะตอบได้เพราะผมพูดตลอดเวลากับแม่ทัพ ทั้งสามเหล่าทัพว่าอะไรที่ขาดและจำเป็นต้องขนาดนี้ให้ยื่นขึ้นมา รัฐบาลจะใช้งบกลางช่วยเต็มที่นะครับก็ไม่เคยมีเรื่องนี้นะครับ เสนอมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง1 2 3 4นะครับ ซึ่งขณะนี้เราก็ได้บรรลุ ยื่นขึ้นมาทั้งหลายเรื่องเราอนุมัติหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณเกี่ยวกับ กำลังพลเกี่ยวกับอะไรทั้งหมดนะครับ จริงๆยังไม่จำเป็นต้องถึงขนาดไป ขึ้นเพจขอให้ประชาชนมาช่วยนะครับ ผมคิดว่ามันก็จะทำให้เกิดความไม่เข้าใจ รัฐบาลไม่ได้มีอะไรขัดขวาง ผมก็อยากจะเรียนให้แม่ทัพภาคสอง ได้ทราบเดี๋ยวผมจะโทรคุยนะครับ เพราะว่าถ้าขาดบอกมาเรามีงบประมาณให้อยู่แล้ว เราก็ได้บอกไปแล้วว่าตอนนี้อะไรที่สามารถเอาจากที่ไหนมาได้ก็ให้เอามาก่อน แล้วถ้าตรงไหนขาดบอกมานะครับ ใช้วิธีพิเศษในการที่ให้พิจารณาให้สามารถได้เลย ขอให้ได้ของนะครับ มาเท่านั้นเองนะครับ เรื่องนี้ ผมว่าเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้ รัฐบาลยืนยันนะครับว่าอะไรที่ขณะนี้เป็นเรื่องที่ต้องสร้างความเข้มแข็งให้กำลังพลและก็ประเด็นในการรักษาอธิปไตยของประเทศรัฐบาลไม่ได้ขัดอะไรวันนี้เปิดงบกลางให้ใช้อยู่แล้ว
คุณผู้ชมครับก็ทางคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์ไว้ช่วงสายนะอาจารย์บอกว่าไม่มีการประสานเข้ามา
ครับครับ ครับ
เนาะไม่น่าจะโพสต์เลยนะ
อ่าฮะ
คือมันเห็นเลยนะอาจารย์ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลเพื่อไทยกับกองทัพเนี่ย มันไม่แนบแน่นไม่แนบแน่นไม่เท่าไหร่มันอาจจะมีรอยปริแล้วก็ขบกันไปมา
ก็ถูกไงเพราะว่าคุณแพทองธารก็พูดแบบนั้นอยู่แล้วไง
โอ้โฮ
<laughs> ตั้งแต่คุยกับวุนเซนน่ะ
เออ เออ
ว่าเนี่ยแม่ทัพภาคสองเนี่ยเป็นฝ่ายคนของฝ่ายตรงกันข้าม
ๆๆๆๆๆ ครับ
นะเขาก็ทำให้เห็นไง
เออ
<laughs> เขาก็ทำตามเส้นทางของเขา
คือถ้าจะมองเป็นการเมืองเนี่ยถ้าจะมองเป็นการเมืองแล้วก็ดูทีแรกอะ
อืม อืม
คุณไปพูดต่อ
อืม
ผู้นำอีกประเทศอะว่ากองทัพคือฝ่ายตรงข้าม
อ่าฮะ เป็นคนของฝ่ายตรงข้ามอะไรแบบเนี้ย
เออ ถ้าจะบอกว่านี่คือการเอาคืนในถ้าจะมองในทางการเมืองนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะได้
อ่าฮะอ่าฮะ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคือตอนนี้เนี่ยกระแสนิยมของแม่ทัพภาคสองเนี่ยท่านชื่ออะไรนะ
อา อืม คุณบุญสินพาดกลางครับ
บุญศิลป์ใช่คุณบุญศิลป์พาดกลางเนี่ยกระแสนิยมสูงมากนะ
อืม
เก่งคิดว่าเขาจะเล่นการเมืองหรือเปล่า
อืม
สิ้นตุลานี้
อืมเพราะเขาเกษียณกันยาถูกไหมอาจารย์
นะ ใช่เกษียณกันยาเนี่ย
เออๆไม่น่านะอาจารย์เล่นเหรอครับ
ทีนี้เนี่ย ถ้า ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยอยากจะหาคน
ครับ อืม
ก็เอาคนนี้แหละ
โอ้โฮอาจารย์
มาเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง
โอ้โฮ
ที่ตั้งใหม่นะ
ครับ
พรรคการเมืองอะไรพรรคอะไรนะ
เออ
ที่คุณ ทางปีกของคุณสุชาติชมกลิ่นน่ะ
ครับครับๆไปเออ
หรือว่า พรรค ปลัดอะไรที่
เออครับ
ก่อนอ่ะ
ครับปลัดฉิงไหมอาจารย์
ประชิงนะ
ครับ
หรือว่าอาจจะตั้งพรรคขึ้นมา
อืม
ในลักษณะรวมไทยสร้างชาติสองอะไรอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ก็โหนกระแส
อืม
ของนี่แหละ ความนิยม
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็ ไปเล่นการเมืองก็ได้
โอ้โฮ
นะ อันนี้เป็นตัวเลือกนะ
ครับ
เพราะในสถานการณ์เนี่ยมันก็สร้างวีรบุรุษให้กับฝั่งฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะ
อืมอืมๆ
ส่วนคนอื่นๆในปีกอนุรักษ์นิยมเนี่ยตอนนี้เราก็มองไม่เห็นที่จะมีความใครที่จะโดดเด่น
ครับ อื
และได้รับความนิยมเท่ากับ
มๆๆ
พลโทบุญสินเนี่ยแล้วก็แน่นอนว่าก่อนเกษียณเนี่ยผมคิดว่าคงจะได้รับ
บุญสิน โอ้โฮ
ยศเป็นพลเอกนั่นแหละนะ
ครับครับ
เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นตัวเลือกอันหนึ่งของฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะถ้าจะเล่นการเมืองในสนามนี้
อืม ครับ อืม
นะแล้วก็ตอนนี้ก็มีคนเสนอให้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วนี่ใช่ไหมเก่งใช่ไหม
โอ้โฮใช่ๆๆใช่ครับคุณปานเทพนะอาจารย์
นั่นน่ะ
เออ
ก็นี่แหละก็มีความเป็นไปได้นะ
ครับ
ถ้าจะเอา ตัวอะไรล่ะผู้นำคนใหม่ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะ
อืม อืม
ในสถานการณ์นี้คนนี้อาจจะเหมาะกับการที่เป็นผู้นำอนุรักษ์นิยม
ครับโอ้โฮไปอีกทางเลยนะอาจารย์นี่เป็นข้อวิเคราะห์ที่ผมรู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งข้อวิเคราะห์ที่คือการเมืองไทยมันไปสุดๆเหมือนกันอะอาจารย์คือ
ใช่
เนาะมันก็เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้สิ
เออ โอ้โฮอะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างนะครับมีบางท่านบอกว่าคุณสินใจบอกว่าพักผ่อนค่ะท่านแม่ทัพภาค2คือก็ต้องไปรอดูนะอาจารย์ว่า
รอดูหลัง
คือของเนี่ยแบบนี้มันไม่แน่ไม่นอนนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่
อาจจะเป็นแกนนำพรรคอะไรเงี้ยเนาะคือไม่ผมไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชมผมไม่แน่ใจคือ
ใช่ หรือไม่ก็ภูมิใจไทยเนี่ยก็ดึงเข้ามา
พูดสมัคร อา โอ้โฮ
ร่วมพรรคภูมิใจไทยแล้วก็อาจจะให้เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคภูมิใจไทยก็ได้
อาจารย์อย่าพูดเป็นเล่นนะนี่มีคนภูมิใจไทยชอบมาดูรายการผมนะเขาทำจริงขึ้นมายุ่งเลยนะอาจารย์ อ่ะคุณผู้ชมรอดูกันนะครับก็ว่าเป็นยังไงนะ
อืม
นี่มีบางคนว่าถ้าไปอยู่กับสุชาติไม่ขอเลือกตึกสกายนายส่วนต่าง 3,000 ล้านมันก็ติดข้อนี้นะคือ
มันก็ติดไง
แบบที่อาจารย์บอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่าความเป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันต้องแบบ คนดีอะนะ <chuckles> คำเนี่ย
คือประเด็นก็คือว่า
อืม
กลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ย
อืม
เขามีจำนวนไม่พอ
อืม
ที่จะทำให้ พรรคการเมืองที่ ไม่ใช้การซื้อเสียงเนี่ย
ครับ
กลายมาเป็นพรรค เสียงข้างมากได้
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยพวกกลุ่มอนุรักษ์นิยมทั้งหลายก็มักจะอาศัยนักการเมืองบ้านใหญ่
อืม ครับ
นะซึ่งชนชั้นกลางก็ไม่ชอบ
ครับ
ก็เต็มที่ขนาดพรรค คุณอะไรล่ะประยุทธ์เนี่ยก็ถือว่ายังมีความนิยมอยู่มากนะ
อืม อืม
เลือกตั้งครั้งที่แล้วก็ได้แค่30กว่าเสียงเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ไอ้ประเภทอนุรักษ์นิยมเพียวๆเนี่ย
อา ครับ
ประชาชนในสังคมไทยเนี่ย มีไม่พอมีอยู่จำนวนหนึ่ง
ครับ อา
นะเท่านั้นเองนะ
ครับครับ
เพราะงั้นเนี่ยถ้าจะเอาคนอนุรักษ์นิยมเป็นนายกเนี่ยมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะ
อืม <coughs>
ต้องไปผสมกับพวกบ้านใหญ่ซึ่งมันอันนี้มันก็เป็นการเมืองที่ไม่ได้ต่างจากเดิม
ครับ
เท่าไหร่นักนะ
ครับครับอะคุณผู้ชมช่วงท้ายๆนะครับเดี๋ยวเอาแชทแฟนรายการขึ้นมานะครับแล้วก็ผมขอ เอาผลโพลมาขึ้นในทีเดียวกันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ หลากหลายคนบอกว่าไม่เลือกพรรคไหนเลยรอด่าอย่างเดียวนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ไม่เลือกพรรคไหนเลยนะครับ ไปอยู่กับท่านพีรพันธ์ครับผลงานเป็นที่ประจักษ์ทั้งสองท่านรับรองประเทศเจริญแน่นะครับ
อืม
ท่านแม่ทัพภาค2บอกไม่เล่นการเมือง อ๋อ มีข่าวจริงๆเรื่องของคุณภูมิธรรมมีคนถามเข้ามาก่อนหน้านี้นะมีข่าวฟ้องนักวิชาการ
ฮะ
<laughs> อาจารย์
อ๋อฟ้องอาจารย์ธนพร
แกไม่ได้เอ่ยชื่อแต่เป็นที่รู้กัน
<chuckles> อ๋อ
นะผมเขียนข่าวลงเหมือนกันนะ
<chuckles> อ๋อ
เดี๋ยว ทีมงานลองขึ้นภาพกราฟิกสั้นๆหน่อยก็
เออ อืม
อัปเดตนิดเดียวก่อนจบรายการคือ
เออ
ผมเข้าใจว่า อาจารย์ธนพรไปให้สัมภาษณ์น่าจะช่อง
ครับ
PPTV ไหมผมไม่แน่ใจนะบอกว่าให้คุณภูมิธรรมลองตัดขาดู
อะฮะ อืม
จะได้เข้าใจความรู้สึกของทหารนะครับคุณแล้วก็
อะฮะ
ไปกล่าวหานะครับคุณภูมิธรรมบอกว่าคุณอาจารย์ธนพรเนี่ยไปกล่าวหาว่าแกเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าทหารที่เหยียบกับระเบิดเนี่ย เป็นเพราะอุบัติเหตุแต่คำนี้นะคุณผู้ชมมันต้องลงรายละเอียดกันนะผมก็เห็นบทสัมภาษณ์แล้วล่ะแล้วก็ได้ยินเสียงสัมภาษณ์คือคำว่าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยมีเหมือนกันแต่แล้วแต่ใครจะตีความว่า
อืม อืม
คุณภูมิธรรม พูดในบริบทไหนเนาะแต่ว่าคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าบอกว่าจะฟ้องนักวิชาการเนี่ยปมเสนอให้ตัดขา
อือฮึ
<laughs> นะอาจารย์
อ๋อๆเฮ้ยเดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวมีนักการเมืองฟ้องนักวิชาการอยู่2-3คนแล้วนี่ อีกคนหนึ่งเห็นข่าวมีอะไรสสเนี่ย จะฟ้องอาจารย์โอฬาร
เหรออาจารย์
อาเพราะว่าอาจารย์โอฬารเขียนบทความว่าสสคุณภาพต่ำหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อยังไม่ได้ถามอาจารย์โอฬารว่าผมเห็นเฟซ
<chuckles> โอฬารต้องใจลองถามดู
อาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวนะครับ
เออๆใช่
ก็ทั้งหมดทุกคนที่พูดมาเคยมารายการ
<chuckles>
Today Live หมดนะครับคุณผู้ชมอาจารย์โดนบ้างยัง
ยังไม่โดน <laughs> เออ
โอเคครับคุณผู้ชม มันก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์เหมือนกันนะอาจารย์นะคือหมายว่าก็
เออ อืมๆ
อย่างเช่นคุณภูมิธรรมเนี่ยคุณภูมิธรรมอธิบายเพิ่มเติมนะว่าแกไม่ค่อยฟ้องใครหรอก
ครับ อะฮะ
ฟ้องล่าสุดคือคุณสนธิ
อะฮะ
แล้วถึงขนาดที่คุณสนธิยังเคยขอโทษแกเลยอะไรเงี้ยเนาะ
อา อะฮะ
ก็มันก็เป็นอากัปกิริยาหนึ่งเหมือนกันนะอาจารย์
คือคนที่ฟ้องนักวิชาการบ่อยสมัยก่อนคือคุณทักษิณ
อืม อืม อืมอ๋อเหรออาจารย์
อา อย่างนักวิชาการ สมัยนั้นจำได้เจอผมนักวิชาการอยู่มหาลัยรังสิตมั้งก็เขียนบทความอะไรสักอย่าง
ครับ ครับ
ก็ถูกฟ้อง
อืม
อะไรแบบเนี้ยนะก็มี
ครับ อ่ะก็เลยอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังนะ <laughs> ก็เป็นแขกรับเชิญที่เคยมา
<chuckles> อะฮะ
รายการเราเรื่อยๆนะอาจารย์อย่าพึ่งนะ
อา
นะ
คือผมเนี่ยเคยโดนนานแต่ว่าอันนั้นนานแล้ว
ครับเรื่องอะไรครับ
เคยโดนเนี่ยเดินพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ใครอาจารย์
ไป เป็นอดีตโฆษกเขาชื่อเสด็จพี่อะอะไรนะพร้อมพงษ์หรือเปล่า
อ๋อคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เหรออาจารย์
ตอนนั้นก็ไปอภิปรายที่สมาคมนักข่าว
ครับ
แล้วก็เขาก็ไปแจ้งความ
อาจารย์ไป
ว่าหมิ่นประมาท ผมไปอภิปรายไง
ที่สมาคมนักข่าว
เออแล้วก็
มันก็น่าจะเป็นเวทีสาธารณะเนี่ยอาจารย์
เป็นเวทีสาธารณะก็วิเคราะห์แบบนี้แหละแล้วเขาก็ไปแจ้งความ
ครับ อ๋อเหรอ
ว่าหมิ่นประมาทแต่ว่าตำรวจสอบแล้วก็สั่งไม่ฟ้อง
โอ้โห โอ้ ครับครับครับ
อืม
อ่ะคุณผู้ชมเลยอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันนะอ่ะดูผลโพลกันหน่อยนะครับ
อืม
ผลโพลเนี่ยเราถามว่าแฟนรายการคิดว่ากรณีคดีคลิปเสียงเนี่ยคุณแพทองธารเนี่ยฉากทัศน์เป็นอย่างไรเนาะฉากทัศน์แรกนะครับคือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยให้คุณแพทองธารไม่ผิด คน กดโหวตตรงนี้เนี่ยแค่ 17% นะครับ คุณแพทองธารชิงลาออกก่อน 42%
อืม
นะครับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าคุณแพทองธารผิด 41% โอ้โหขี่กัน
สูสี
ครับ
แต่ว่าถ้าคุณแพทองธารลาออกก่อนเนี่ยก็มีความเชื่อว่า คุณศาลคงตัดสินให้คุณแพทองธารเนี่ยผิด
ครับ
เพราะสองช้อยนี้รวมกันแล้วเป็น
อืม
83% เพราะฉะนั้นคน
ครับ
83% ก็เชื่อว่าคุณแพทองธารผิด
โอ้โห คุณผู้ชมแต่ว่ามันขี่กันมากนะ 42 กับ
อืม
41 แบบที่อาจารย์บอกเนี่ยมันแบบหลายชั่วโมงนะเวลาเขาเรียกว่าอะไรอาจารย์
อืมอืม อ่าฮะ ใช่ใช่ การ
ยุทธวิธี
ตัดสินใจข้อมูลข่าวสาร
ครับ
แล้วก็ความเชื่อมั่นในข้อมูลข่าวสารถ้าตัดสินใจพลาด ชีวิตก็จบ
ครับครับครับอ่ะเดี๋ยวรอดูใกล้ๆวันนะอาจารย์น้องได้นัดอาจารย์ยังว่า
ครับ บอกแล้ววันที่
ผม อ่ะ 29นะครับคุณผู้ชมผมได้รับเกียรติจากอาจารย์พิชายมาพูดคุยในรายการอีกครั้งนะก็
29 อืม อืม
รอดู
ครับ
จริงๆมันอาจจะจบก่อน29ก็ได้ถ้าดิว
ถ้าคุณแพทองธารลาออกนะ
แต่ถ้าไม่จบ29ก็สนุกนะครับอาจารย์
ก็สนุกอยู่
ครับครับ
การเมืองไทยมันก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าเราคุยกันสนุกได้นะแต่ว่าบางทีเราต้องคุยถึงหลักการ
ครับอ่ะ ครับ อืม
ที่พึงจะเป็น
อืม
ในการสร้างการเมืองที่ดีในอนาคตด้วย
ครับครับอ่ะคุณผู้ชมก็ผมพยายามจะสื่อสารแนวนั้นด้วยนะอาจารย์เนาะแต่ว่าการเมืองไทยอย่างที่บอกแบบที่อาจารย์เล่ามาให้เราฟัง1ชั่วโมงนะคือมันทุกล็อกเลยนะอาจารย์เนาะก็ต้องขยายความตรงนี้กันนะครับวันนี้ครบถ้วนนะครับขอบพระคุณอาจารย์จริงๆครับขอบพระคุณครับ
อ่ะ ครับครับ อืม ครับยินดีครับสวัสดีครับ
AI ถูกพูดว่าเป็นทางออกของโลก แต่ว่าภารกิจ AI รักโลกเนี่ยทำได้จริงหรือว่าเป็นแค่การตลาด พบกับ Sustain City Age of AI พลิกโฉมเมืองใหม่ สร้างทุกสิ่งให้ยั่งยืน ฟอรัมครบรอบ 5 ปีสำนักข่าว TODAY ที่จะชวนคนเมือง นักธุรกิจและนักวิชาการมามองให้ลึก คิดให้รอบ แลกเปลี่ยนแบบจริงจัง ว่า AI จะไปกับความยั่งยืนได้อย่างไร พบกันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม 2568 เวลา 10 โมงครึ่งเป็นต้นไป ที่ SCBX Next Tech ชั้น 4 สยามพารากอน งานนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มาร่วมฟังไอเดียธุรกิจชีวิต แล้วเปลี่ยนเมืองของเราให้ยั่งยืนด้วยกันครับ สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.